เฮ้ย ทุกคนเห็นแสงสีชมพูไหมคะ เอ้ย คุณหลอกดาว เฮ้ย สักที สักที สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเจนจะมาเปิดแพ็ค Iconic Moment Juventus นะคะ จะเปิดให้ เอฟ ซี สองท่านค่ะ นี่คือคุณ บี เอ็ม และคุณแป๊บนะคะ ค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปลุ้นกันเลยค่ะ ปึ๊บ เข้าไปแล้วนะคะ แชท ปึ๊บ เพื่อคุณ บี เอ็ม จะทำให้เต็มที่ที่สุดนะคะ กดแล้วนะคะ อืม ค่ะ ต่อเลยละกัน ปึ๊บ แชป กดแล้วนะคะ อ่า ยาวไปค่ะ จะมาไม่เอ่ยรอบนี้ อืม ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเรา ปึ๊บเปิดข้างนอกบ้าง จะกดแล้วนะคะ เอ้ย เฉียงสีชมพูไม่มาสักทีเนี่ย เข้าไปส่องบ้างนะคะ เจนเนี่ยชอบส่องสุดๆเลยค่ะ กดแล้วนะ เอ้ย ต้องมา ค่ะรอบนี้ เอ้ย เราไปส่องคนอื่นบ้างนะคะ ไหม ไป ไป ไปค่ะ เข้าไปใหม่นะคะ เข้าไปใหม่ เปิดแล้วนะ เอา ไม่ติดนะคะ อ่า โอ้ย อืม จะมาไหม มาซะดีๆเถอะ อ่า ต่อเลยค่ะ เอาใหม่นะคะ กดแล้วนะ อืม เออ อะไรทำไมไม่มาสักทีคะ นี่ กลับไปหน้าละก่อน เข้ามาใหม่นะคะ เปิดตรงนี้เลย เออ <laughs> ทำไมทำร้ายกับฉันอย่างนี้ อืม เข้าไปลุ้น กดแล้ว เฮ้ย ทุกคนเห็นแสงสีชมพูไหมคะ เอ้ย คุณหลอกดาว เมื่อกี้คุณหลอกดาว เมื่อกี้คุณหลอกดาว ไอ้ เมื่อกี้เห็นแสงสีชมพูอ่ะ แวบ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  กดเลยแล้วกัน นาน เอ้ยอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย ไม่ทำกับเราอย่างนี้ โหดร้ายเกินไปแล้วนะ ปึ๊บ โหดร้ายเกินไปแล้ว เอาใหม่ค่ะ เอ้ย อะไร <laughs> อะไรคะเนี่ย ไม่เป็นไรค่ะ เราจะเข้าไปส่องอีกครั้งนะคะ รอบนี้ มาไหมเอ้ย ไม่มานะคะ เฮ้ย เอาไหมเอาไหม ก่อนแล้วนะ ปึ๊บ อืม โอ้ยยากจริงๆ มาไหม เอ้ย อย่าทำแบบนี้ เลย กดแล้วนะคะ มา ก็ยังไม่มา เข้าไปส่องนะคะ ปึ๊บ ฮ่าฮ่า มาไหมเอ่ย อือหือ อ้าย เดี๋ยวให้น้องแมวนะคะ เราจะเปลี่ยนมือเป็นมือแมวบ้างนะคะ เผื่อมือแมวเนี่ยจะลงคาถาให้ คุณ บี เอ็ม นะคะ น้องแมวมาแล้วค่ะเมียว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  นี่ ให้น้องแมวกดให้นะคะ น้องแมวกดเลยลูก เออ อีกครั้งค่ะ อีกครั้ง ให้น้องแมวกดอีกครั้งนะคะ น้องแมวบอกโอ้ยแม่หนูไม่อยากกดแล้ว หนูว่างนอนแล้ว แมวบอกนะคะ ชวบ จึ๊บ อือ นะคะ บ๊ายบายพี่ๆก่อน บ๊ายบายค่ะ ค่ะ ไปต่อเลยค่ะ ต่อเลยนะคะ มาไหม ปึ๊บ เข้าไป ทำไมออกยากออกเย็นแบบนี้เนี่ย เฮ้ย สักที สักที ฮึมฮึม ฮึม สักที สะใจค่ะ อันเดียปิโลนะคะ อันเดียปิโลนะคะ
สักทีนะคะ สักที
โอ้ยใจวิววิวค่ะ นึกว่าจะไม่มาแล้ว นึกว่าจะเกลือแล้วนะคะ วันนี้ดวงเนี่ย ดวงแบบ ดวงทำให้ลุ้นนะคะ สักที อืม อืม <laughs> ต่อเลยค่ะ อืม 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 รอบนี้จะมาไหมนะคะ ต้องมาสิ รอบนี้ต้องมาสิ ขออีกสักสองตัวไม่ได้เหรอคะ ขออีกสักสองตัวก็สามตัวครบเลยอะไรคะ ขออีกหน่อยเถอะสักตัวก็ยังดีนะคะ สักตัวนะคะ please กดแล้วนะ กดแล้วนะ เป็นเพราะวันนี้เจนไม่ได้ใส่สีชมพูหรือเปล่านะคะ สีชมพูไม่มาเลย เดี๋ยวหลังต้องใส่สีชมพูทั้งตัวแล้วค่ะ ปึ๊บ มาไหม อืม งั้น นี่เลย วันนี้ไม่มีสีชมพูใช่ไหมคะ เดี๋ยวเจนเอาสีชมพูนะคะ สีชมพูเก็บไว้ นี่มีสีชมพูแล้วนะคะ นี่ มานะ มานะ มีสีชมพูอยู่ในตัวแล้วนะคะ สีชมพูจงสถิตฉันบัดเดี๋ยวนี้ ช่วย เอาแล้วนะ เอ้ย ต่อเลยค่ะ อ่า โอ้ my god อืม กดตรงนี้เลยแล้วกันนะคะ เอ้ย มา ไม่มานะคะ มาไม่ได้ รอบนี้ต้องมาแน่นอนค่ะ อืม ต้องมาแล้วแหละ ต้องมาแล้วแหละค่ะ ปึ๊บ ชอบให้ลุ้นตลอดเลยนะคะ มาไหม อืม กดแล้วนะคะ กดแล้วนะ ตามนั้นเลยค่ะ <laughs> สงสัยวันนี้ จะต้องเจนจะต้องไปทำนาเกลือแล้วค่ะ เกลือของจริงไม่อิงออนนะคะ โอ้ no โอ้ no ไม่ท้อค่ะ ต่อเลย ชิป อืม ไงเป็นงั้น ไงเป็นงี้ ไงเป็นงูนนะคะ เอาใหม่นะคะ แชะ อา สี่ร้อยทองสุดท้ายนะคะ จะมาให้เจนหรือเปล่านะคะ กดแล้วนะคะ เปิดเสร็จนี่ต้องไปซื้อตั๋วแล้วนะคะ ต้องรีบไปทำนาเกลือนะคะ เอ้ย สักตัว ขอแบบอีกสักคนนึงก็ได้นะคะ ออกให้เจนหน่อยนะ please อืมเขาไม่มาจริงๆนะคะเนี่ย ไม่ใช่ไม่มาเล่นๆนะคะ อ่าแล้วนะ เอาจริงจังแล้วนะ เจนจริงจังแล้วนะคะ เปิดแบบจริงจังแล้วนะคะ เอ้ย ร้อยทองสุดท้าย ร้อยทองสุดท้ายของฉัน อีกแล้วนะคะ กดเลยแล้วกันนะคะ ค้างไว้สัก สามชั่วโมงนะคะ ค่อยปล่อย <laughs> อ่ะล้อเล่น ปล่อยเลยนะคะ ปั๊บ เอา นั่นไง
Wow.
นั่นไง ค่ะเจนก็เปิดของคุณ บี เอ็ม เสร็จแล้วนะคะ ห้าพัน ทองนะคะ คือเจนเปิดได้ อันเดียปิโลนะคะ เปิดได้คนเดียวค่ะ คือวันนี้ เจนไปทำอะไรมาคะ คือสีชมพูไม่สถิตเลยค่ะ เกลือจริงๆค่ะ วันนี้เจนเกลือมากๆเลยค่ะ ยอมรับค่ะ เนี่ยเดี๋ยวเจนจองตั๋วเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเจนจะไปทำนาเกลือต่อนะคะ เอ้ย เกลือจริงๆเลยค่ะ มีวันมือทองก็ต้องมีวันเกลือใช่ไหมคะ ค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเราไปเปิดให้คุณแป๊บนะคะ นี่ ไปลุ้นกันเลยค่ะ
Come on.
ค่ะ เดี๋ยวจะเปิดให้คุณแป๊บนะคะ ค่ะ ไปลุ้นพร้อมกันเลยค่ะ อืม จะมาหรือเปล่านะคะ กดแล้วนะคะ อืม เข้าไปซองไหม กดแล้วนะคะ อืม รอบนี้ต้องมาแน่นอนค่ะ เพื่อคุณแป๊บนะคะ ชูบ กดแล้วนะ อ่ะยัง กดแล้วนะ ยัง กดแล้ว อันนี้ของจริง กดแล้วค่ะ เออ อึ๊บ นี่ กดเลยแล้วกัน อืม ไม่มานะคะ เปิดข้างนอกบ้างนะคะ เปิดตรงนี้บ้าง อืม มาไหมเอ่ย ยังไม่มานะคะ เดี๋ยวเข้าไปส่องใหม่นะคะ ส่องใครดี ส่องแล้วจะมาหรือเปล่า นี่ส่อง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ส่องนะคะ ส่องไปเรื่อยค่ะ ไม่มาก็ให้รู้ไปสิ กดแล้วนะคะ อืม รอบนี้จะมาไหมไปลุ้นพร้อมกันเลยค่ะ รอบนี้นะคะ ปึ๊บ กดแล้วนะคะ มาไหมเอ่ย อ้าย มาแล้ว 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 <laughs> ใครเอ่ย อันเดียปิโลนะคะ นี่ อันเดียปิโลนะคะ คุณแต่ว่าเหมือนคุณแป๊บจะมีแล้วนะคะ เฮ้ย ไปต่อกันเลยค่ะ สองร้อยทองนี้ของคุณแป๊บ จะพยายามนะคะ ต้องได้อีกตัวค่ะ ชืบชืบ เริ่มกลืนน้ำลายนะคะ เฮ้ย กดดันจังเลย อืม ร้อยทองสุดท้ายจะมาหรือเปล่านะคะ ร้อยทองสุดท้ายนี้ จะมาหรือเปล่า เปิดแล้วนะ ไม่มาค่ะ โอเค ค่ะ เจนเปิดให้คุณแป๊บเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หนึ่งพัน ทองได้มาหนึ่งตัวค่ะ คืออันเดียปิโล ค่ะ แต่เหมือนคุณแป๊บจะมีแล้วนะคะ ตัวนี้ ค่ะ เจนก็ทำเต็มที่สุดแล้วนะคะ ค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้เจนด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้เจนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ปิ๊งปิ๊งจะรีบไปทำนาเกลือค่ะ